บักยูรีไล่สุดเมื่อนั้น
ได้ อยู่ที่ไลฟ์สดเป็นเหตุ
เป็นใบล่อแคบหมู แขวแตกแขว
เจ้าแตกเหม็นหืน
แขวแตกแคบหมูหยาบยังออกไปบักห้านี่
หยาบ
โตเกียวคือมีเจนนี่ชาวบ้านอยู่เอง
แซ่บ
ชินจังชาวบ้านอยู่เองสแตมกำลังจะเริ่มเช่าบ้านกำลังหาบ้านอยู่ ลีโอก็มาเป็นครั้งคราวเพราะลีโอมีบ้านอยู่ส่วนตัวอยู่แล้วแต่มีห้องประจำอยู่ห้องใหญ่ ก้องวายุก็อยู่นี่ประจำ อืม
รถแพงกันปะ
น้องเวฟแม่น้องเวฟอยู่ไหน
น้องเว็บใจก็
น้องเวฟกำลังหาหออาจจะมาอยู่ที่นี่
น้องเวฟอาจจะมาอยู่กับน้องอาร์ต อืม
สรุปว่าเวฟอยู่กับชอปเปอร์
ฮะ
น้องเวฟอยู่กับล็อปเปอร์
อ๋อ
เดียว
อ๋ออาร์ตอยู่คนเดียว
ใช่
โอเค
เสียบไปเลยเสียบผมว่ารสชาติ
ว่ามันลงเลื่อนพอนะ นัตตี้ไปไหน เขาถามมา
ไปหาเพื่อน
อ๋อ นัตตี้ไปหาหมอหรือเปล่า
ไม่ได้ไปหาหมอ
หมอห้ามใจ
ดูหมออูก็จมูกไง จมูกเยอะ
สี่หักเด้อของนัตตี้น่ะมิแต่น้ำมูก น้ำมูก
ยังบอกครับ
น้ำมูกยังหลายให้
มันบ่สบาย เดินทางหลาย แอร์รถท่อดัง
ไอ สรุปแล้ว
แต่เธอเธอมีน้ำมูก
ได้ไหม
ผมบ่มี
ตอนนี้
มันเห็นตกลงกันว่ายังไงยังไงเพราะว่า
เด็กๆก็อยากจะเป็นส่วนตัวใช่ก็ ยิ่งดีนะคือ ไม่บังคับเลยถ้าเด็กๆมีมีความสามารถไปส่วนตัวได้ผมยิ่งแบบดีใจมากเลย ผมจะบังคับเลยป่ะ เด็กน้อย ห้ามออกจากออฟฟิศไม่มีผมอยากให้ออกไปอยู่คนเดียวอยากให้ทุกคนเรียนรู้ว่าการเช่าบ้านเป็นยังไงบ้าง คือตอนเนี้ยชาแตมจะออกไปเช่าอยู่คนเดียวแล้ว ชินจังเช่าอยู่แล้วนะคนเดียวเนาะเจนนี่
พ่อกับแม่
คือตอนเนี้ยถ้าเด็กในค่ายทุกคนไปอยู่เช่าได้เนี่ยผมจะดีใจมากผมจะปรบมือให้เลยแต่ตอนเนี้ยชอปเปอร์ยังอยู่กับค่ายอาร์ตอยู่กับค่าย
เปิดไปสุดมาก
ก้องวายุอยู่กับค่ายอยู่ ใครนักร้องใครอีก
ว่ามี เอ่อลีโอ
อาร์ตชอป อาร์ตชอปเปอร์ลีโอ
อยู่ค่าย
แต่ยูริคือไปอยู่ห้องส่วน
ยูริอยู่ข้างนอกค่ะ
เออ อันละ
นี่
สรุปว่านั่งนั่งกับเบียร์ที่ไหนอ๋อ
แบบ
น้องแม็กน้องแม็กก็อยู่ข้างนอก
ทำไมอยู่ข้างนอก
อืม ฉันภาวนาว่า
อืมพี่ก็ได้ยิน
ทุกคน
เนี่ย
หมายว่าทุกคนแบบว่า
โอเคโอเค
สามารถอยู่
กลับหอแล้วอยู่ในแบบอยู่
เอา นี่ดิ
อยู่ได้ตัวเองสิแมนนึกว่าพี่น้อง
เอามันคือใคร
เออ
อะไรอ่ะ
บ้าง
บอกมันคือกดกัน
มันคือที่กดไลค์
เนี่ย
โอเค
บอกเอาแซ่ไว้สิมันก็ตึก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 ขนาดไม่ได้เสียบปลั๊ก
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
ที่กดไลค์
ไอ้จริงเหรอ
อัตโนมัติใช่
ทำยังไง
จะเจอเลย
ให้ดูนะ
มี
เลิศบักคักไม่ต้องกดเองเลย
ไอ้จริงเหรอ
แล้ว
จริงเหรอ
ซื้อแม็กซิปอัน
ครูกีตาร์อยู่บ้านตัวเองครูกีตาร์บ้านเขาอย่างหลังใหญ่มาก ครูกีตาร์มีบ้านอยู่ขอนแก่นเด้อ ชอปเปอร์กำลังสร้างตัว อยากซื้อแคบหมูแคบหมูว่าขายมันเหม็น เหม็นเหือนบ่เอาบ่ขายแล้วเศร้าขายแล้ว สองพันเอาเด้อสองพันเบิดอยู่
ได้ไหม
แคบหมูบ่ขายเอาเด้อเหม็นเหือน
มันจะกดอัตโนมัติ
ไหน โอ
เออ เป็นหมื่นเป็นแสนหัวใจเลย
้
ทั้งเหม็นทั้งเหม็นหืนทั้งแข็ง
เนี่ยต้องกด
ขอโปรยังหนึ่งขอโปรกาแฟหน่อย
โอ้ยพูดจริง
พี่อุ้ย เอฟ ซี ขอโปรกาแฟ
ยังไงมีโอ๊
แต่มือนี่
ต
ไม่แต่วันนี้ตั้งใจจะจะมาปล่อยโปรอยากอยากอยากสีฟันดี
ไปโปร
อ่ะอยากได้โปรอะไรบอกมา
อยากได้โปรอะไรคะทุกคน
อยากได้โปรยัง เอฟ ซี อยากได้โปรอะไร
อ่าทุกคนอยากได้โปรอะไร
เอฟ ซี ตอนแคบหมูไม่ขายเด้อแคบหมูขึ้นเมนเมนเฮือนแห้งตอนนี้แขวแตกขายไปแล้ว
แค่หมูไม่มีแล้ว ใช่
เออ
แค่หมูไม่มีแล้วค่ะแค่หมูไม่มีแล้ว
ตอนนี้แค่หมูแค่แตกทอดไม่ทัน อยากได้โปรอย่างยกเว้นแคบหมูเด้อแคบหมูบ่ได้ขายแล้วรอแป๊บหนึ่งขอเนี่ยไปเคี่ยนน้ำเพลงลงกัน ทอดทอดยังไงให้แคบหมูขายดีมาก
โมแมนทอดยังไงให้เครื่องใบพัดหักไปเลยจ้ะ
ก็ทอดมั่ว
<laughs> หักเลยได้อีดีใส่งานหนัก
บักยูรีไล่สุดเมื่อนั้น
ไลฟ์สดเป็นเหตุ อยู่ดีไลฟ์สดเป็นเหตุ
เป็นใบล่อแคบหมู แขวแตกแขว
แถวแตกเหม็นหืน
แขวแตกแคบหมูหยาบยังออกไปบักห้านี่
หยาบ
น้ำตาลอยู่ที่ไหนน้ำตาลอยู่ที่นี่ครับ โปกาแฟเนี่ยจ้าโปกาแฟเนี่ยจ้าโอ้ เยอะมากเลย
เยอะมากทั้งชาเขียวทั้งกาแฟโอ
เอามามามา
เอามันก็กดล่ะ
้ย
ใครจะเอาโปกาแฟวันนี้บอกมา เป็นเลื่อนกระดาษมาทางขวา บอสกินอะไรอ่ะ บอสกินน้ำองุ่นจ้า
กาแฟสนุก
บอสพ่อบิ๊กเห็นสกายไลท์กำลังหางานทำ
ใจลง พอแล้วไม่ต้องแตะ
ไปดูคลิปเก่ากล้องวายุ
ง่ายเดียวเห็น
บักกล้องวายุกำลังไปเยี่ยมคู่ชินจังตอนนี้
นี่ไงเนาะ
อยู่โรงพยาบาลครับเห็นอยู่ไหม
เห็นไหม
เป็นห่วงเขาหลาย
คู่กินเนาะ
โอเคไหม
เป็นห่วงเขาหลาย บอสบิ๊กชอบทำท่าเหมือนผู้หญิงเนาะสัน ฉันก็เป็นผู้หญิง เป็นฉันมันผิดตรงไหนชีวิตฉันใครกำกับ เป็นฉันใครจะยอมรับบทบาทให้ฟังใครโทรมา
ยอดฟรีครับ คุณพ่อ
โทรมาอย่าง
ป๊าป๊าโทรมาเหรอ
อยู่ไหนนะ
บอกกูว่านอน
คือเป็นจังสันคือ
ได้งานเด้อได้งานเด้อมีสปอนเซอร์ไก่หมุนเข้าเด้อ
เยอะบาทเหรอ
บอกกูว่านอน
เมื่อกี้มาคุยกันก็เลยว่าที่โทรหาอะไรอยากให้เธอคุย
บอกกูแล้วเอ้าบอกเอาเนี่ย
ไก่หมุนเขายี่ดีบ่ได้นี่
มึงบอกมันแล้วเดี๋ยวกูบอกกูทำมันนอนหรอก
โปรกาแฟค่ะเขาบอกโอ้ยอยากได้โปรกาแฟ
ไม่ต้องมา
มามามานี่เลย
บอกต้องมา มาให้แตกยัง บอกเบน
แม่
บอกต้องมา ไม่ต้องมา มา
มาค่ะ
กาแฟ
ขึ้นเลยไหมคะ
กาแฟข่อยขายดีแห้งพี่น้อง บ่ต้องมา บ่ต้องบอกแล้ว เอาเอามาได้เอามาช่วยเบิ้งพี่หนุ่มร้อนร้อน
ไม่พี่พี่หนุ่มจะกินอยู่
บ่
อะไรน้ำร้อนเหรอเดี๋ยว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 
พี่หนุ่มจะกินกาแฟ
บ่ต้องกินเอามาส่งมาเสืออะไร
ขึ้นแล้วค่ะกาแฟตอนนี้
บ่ต้องมาบอกพี่น้องไม่ต้องมา รำคาญ พี่น้องขายกาแฟตัวนี้บอกเลยว่าข่อยข่อยมีชีวิตรอดของสมุนไพร ไม่ต้องมาคุย
อุ้ยบ่เอาโอ้บ่ทะเลาะกัน
ไม่เอาไม่เอา
ไม่อย่าทะเลาะกัน
พี่น้องไม่ต้องมาบอกเกมไม่ต้องมาเลย
ครอบครัวเดียวกัน
บอไม่ต้องมา
โมว่าอะไร
แฮไม่ต้องมามึงไปโทษอะไรให้อย่าง
เราโทรมาผมบอกเลยโทรกลับ
มึงนี่สารแน่ดี
กับว่าอย่างไอ้พิษกัน
กาแฟนาริตะ ใครเคยกินขอคอมเมนต์คนละรีวิวคนละหนึ่งเมนต์มา กาแฟนาริตะผู้ใดคอมเมนต์มาว่ามันเลิศยังไงกาแฟผมมันเลิศยังไงขอหนึ่งคอมเมนต์ รสชาติดีไหม เบนไม่ต้องโทรหาพี่โน้ต
บ่โทรกันนะ
มึงโทรมากี่กูเห็นอยู่มึงโทรเราไปโทรมา แอบดีดี
เออ
เบี้ยนนะโทษเห็น
เออ
โทษหาเรา
มึงอย่างพี่โน้ตซื้อเป็นพ่อมึงตี
เออ
พ่อมึงซื้ออย่าง
เออ
แม่
แต่พ่อมึงไม่ได้ซื้อมึงต้องโทรหาเรา
เออ
กันนี่แม่กับนั่นพ่อแม่กับ พ่อหาเราเนาะ
มึงโทรหาแบบขันพ่อมึงเลยซื้อมึงต้องโทร
จัดเป็นครับ
เออ
มึงอย่าวุ่นวาย ขอนแก่นเขาให้มึงเงียบเหงานี่ขอนแก่นไม่ต้องวุ่นวาย
กับพ่ออยากให้พ่อกับแม่ผิดกัน
บอส บอสต้องปิดประตูลงแล้วล่ะ
มึงไปปิดประตูร้องอยู่นี่
ปิดลงเลยห้ามเปิด
ล็อกประตูหน้าบ้านเลย ห้ามคนซื้อนอนกับบ้านกูมือนี่ พี่ตากูแล้วมือนี่ กาแฟอะไรอ่านอ่านให้หน่อย
กินดีมากค่ะอร่อย
กาแฟอะไร
บางเวนยะก็กวนครับ
กาแฟอะไร
บ่มีบาก
อุ้ยกาแฟอะไร
กาแฟนาริตะ